เจ้าสวัสดีท่านผู้ชม Sack Vientiane Channel มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมาที่วัดทงทาดเขตบ้านห้อมไต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ประชาชนเขตนี้หรือว่าประชาชนเขตนครหลวงและต่างแขวงก็ให้การนับถือและสักการะบูชาเนาะจะมีตำนานก่าวขานเลื่องพะยานากเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเลาะเบิ่งประชาชนเพิ่นมากราบไหว้เนาะเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะในแต่ละวันเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเลาะเลยเนาะอยู่อ้อมรอบตัวที่ว่าทางทางเฮาเข้ามานี่จะมีประชาชนเพิ่นขายเป็นเอาอานาขันหมากเบ่งมาบูชาเนาะตามทางเข้าเนาะ
ตัวน้อยๆก็ตก
เพราะวัดแห่งนี้เป็นมีตำนานเกี่ยวกับพญานาคเนาะ
เออเป็นแค่ตัว
สถานที่ตั้งของวัดแม่นติดกับ
แค่ง่ายๆแล้วก็ตกก็เสียอ่านดัง
แม่น้ำโขง ปินหน้าไปทางจังหวัดหนองคายเนาะ
แค่ เรือก็ตกก็เสียอ่านค่อยๆไล่เรือแต่มัน
เลยพาทำส้มเลาะเบิ่ง
เป็นโต้ต้นไว้น้ำติดกันพี่น้องที่ได้อ่านชัดเจ
อันนี้มัน
น
ประชาชนเพิ่นเอา
เออแต่ว่าอ่านถึงก็ได้บุญคือเก่าละอ่านถึงก็ได้บุญเออบ่อ่านก็ได้บุญด้วยกันว่าบุญ
ขันหมากเบ่งและ ดอกไม้มาให้ ประชาชนที่มากราบไหว้
ใจ ตกเงียแกไป
ได้บูชาและไปไหว้เนาะ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้บุญ
นี่บรรยากาศอยู่อยู่ภายในวัดเนาะ
เออตัวบ้านขึ้นก็ยังเห็นคือเก่าอยู่
มื้อนี้จะฝนตกเนาะ อันที่จะ
เออ
เปื้อนหน่อยนึง
ใส่แล้วก็เค็มเลย
อันนี้มันนาประเภทสัตว์ที่ว่าเพิ่นเอามาบูชาและปล่อย
เอาเลย
มีเอียนมีป่าเนาะนี่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในเนาะไปเบิ่งว่าประชาชนเขตนี้เพิ่นมาบูชาอยู่
เอาแม่กัน เขาบอกชื่อว่าเอออาจารย์ดูฝากไว้ในใจปิดทองหลังพระนะครับ
พญานาคที่อยู่แคมป์ของเนาะอยู่ในวัดแห่งนี้ที่ว่าปิ้นหน้าไปทางจังหวัดหนองคายเนาะ
เออ ความสร้างเล็กๆน้อยๆซอยกันพุทธไม้ละมือบุญอยู่ในใจพี่น้องเราเพิ่นเอิ้นปิดทองหลังร้อยดอนก็มีบางคนก็สิบพันเศร้าพันห้าสิบพันก็แล้วแต่เพิ่นบอกซื้อก็มีอ่าจุดประสงค์ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ส่งเสียอ่านซื้อออกไปอ่าเพิ่นเอิ้นว่าบุญต่อบุญอ่าผู้อื่นได้ยินได้ฟังเกิดศรัทธา ใส่ซองแล้วหรอเอออธิษฐานมีชื่อมีบ้านบ่ล่ะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่น
ชื่อนามสกุลเฮาเนาะศาสนาเฮานี่เนาะขอเป็นเจ้าภาพเบิดทุกอย่างเด้อ
ผูกแขนและเสี่ยงซีเนาะด้านใน
โมทนามาหนึ่งแสนกีบเด้อปัจจุบันหนองแตงใต้อาสาถวยซื้อได้ขายมานทำกิจการงานก็เจริญในเมียนิสงบัน ไดสวรรค์น้ำเพลินในเมียนิสงกำแพงก่อป้องกันเด้ออันนี้สงห้องน้ำในพ้นทุกข์พ้นโศกซะ มาร่วมสร้างร่วม จากวัดวาร่วม ร่วมทำความดีน้ำกันต่อมาก็คือ
ตามทางเข้ามาจะมีนะประชาชนเพิ่นเอา
นางอนุสรณ์ทองมณีพยาบาลดอนกอยหอมโมทนาหอมสางพันน้ำเด้
ขันหมากเบงและดอกไม้มาให้บูชาเนาะครับผู้ชมเนาะบูชาเพื่อมาบูชาต่อพญานาคอยู่แคมของนี่ในวัดแห่งนี้เนาะ
อหาสิบพันกี่วัฒนอาสาธุเด้อเจ้าภาพได้อานิสงส์ทั้งหลาย ท้าวลาสัน และกนางวันศุกร์
ตัวนี้เนาะ
นางจันโสกจำนวนเงินอยู่ห้าสิบพันกีบสาธุพยาบาลดอนกอยเมืองศรีสัตนานครหลวงมาเดี๋ยวเราเอาได้บุญหลายเขียนบ่งามก็ได้บุญเขียนงามก็ได้บุญคือเก่าบุญมันอยู่ในใจเฮาบ่ได้อยู่ไหนดอก
มีเอียน ลาเต่าเนาะหอยเนาะ เต่าพร้อมเนาะ อันนี้แม่นสัตว์น้ำที่เพิ่นเอามาให้บูชาแล้วก็
เออฝากไว้ในใจเป็นของทานเฮา
ปล่อยเพื่อเอาบุญเนาะท่านผู้ชม
เอาผู้ใดอยากร่วมบุญสร้างบารมีเจ้าของกันมาเด้อ มาร่วมกำแพงก่อป้องกันกับมาร่วมสร้างน้ำได้ผู้เล็กผู้หน่อยหาพันสิบพันเท่าพันก็ได้จอโจกบันไดหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหว้พญานาคเนาะที่แคมคลองนี่เนาะ แคมน้ำคลองเนาะ สถานที่วัดแห่งนี้จะ อยู่ติดแม่น้ำคลองปิน
เอาต่อมาเท่ามิตรไซนามยอน
เนาะ ไปทางจังหวัดหนองคายเนาะ
จำนวนร่วมสร้างวัดอยู่หาสิบพันกีบสาธุเด้อ เอาต่อมาก็ยังมี นางเพชร เพชรรัตดา เพชรรัตดามีลาวงนามสกุลเพื่อนพ่อแม่ครอบครัว
จุดนี้จะจุดเพิ่นไหว้พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แคมคลองนี่
และก็นางพรทิพย์ธีราโกนพ่อแม่ครอบครัวร่วมสร้างบริจาคจำนวนเงินสาธุ
เบิ่งจำนวนคน ประชาชนแต่ละมื้อมาแม่นจำนวนหลวงหลายเนาะมาสักการะบูชาที่วัดแห่งนี้
ไม่ออกปัญญา มณีไซบ้านห้วยสังเงาเออ ห้วยสังเงาเมืองวังเวียงโอ้มีเราห้วยสังเงาโมทนาร่วมสร้างเจ้าภาพสร้างวัดน้ำเด้อ
เดี๋ยวจะย่างเข้าไปด้านในและแคมคลองเนาะ
ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำแดง เออโมทนามาหาสิบพันกีบสาธุ อานางอัมไพวัน กุลวงศ์พยาบาลคุณตาทองโมทนาอีกห้าสิบพันกีบสาธุ
นี่เป็นจุดที่เพิ่นไหว้
เอายังมีอีกนางใสสมร กุลวงศ์พยาครอบครัวบ้านโนน
เป็นพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สะอาดเมืองไซธานีนครหลวงโมทนาร่วมสร้างเป็นจำนวนเงินอยู่ห้าสิบพันกีบสาธุ นางมานิตาพุทธวงศ์พยาบาลทรงวังเหนือเมืองหลักแพทย์ทองนครหลวงร่วมสร้างเจ้าภาพน้ำเด้อสามสิบพันกีบสาธุ อ่ายังมี นางดวงมาลาพรหมภักดีผู้ใหญ่บ้านหนองแตงเหนือ โมทนาร่วมสร้างโยนเรื่องแสนกีบสา
จุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นไหว้และสักการะบูชาพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แคมป์คลองเนี่ยแคมป์แม่น้ำคลองนะ
ธุฝากไว้ในใจเด้อ เอาต่อมากันนาง สมถาวร สิทธิเดชผู้ใหญ่บ้าน นองเวียงคำเมืองไซธานีโมทนาสร้างวัดวาจำนวนเงินอยู่นามหาเสียพันกี่คอย
ภาพนี้จะเป็นแม่น้ำคลองปินลัง ลังอาณาหอไหว้ เดี๋ยวเขาจะย่างลงไปด้านลุ่มบอลเพิ่นปล่อยปลานะ
ความเจริญสุขภาพแข็งแรง อ่าพ้นทุกข์พ้นโรคพ้นโศกเกศาโทท่าข้ามโคนสินพลา
พอได้แต่ละวันจะมีประชาชนแล้วก็อยู่อยู่ใกล้และไกล
นางแก่นคำหมื่นสีขอความสั่งเป็นเจ้าภาพน้ำอีกหาเสียพันกีบสาธุ
ที่ให้ความมานาศรัทธามา มาไหว้ในแต่ละวันเนาะ
นางมีลายลักษณ์พรหมมาลัย
วันเสาร์วันอาทิตย์แห่งเขา
อ่ายังมีแก้วแก่นสตา
เดี๋ยวจะย่างลงไปเบิ่งจุดที่เพิ่นปล่อยปลา
ใจมงคล สีหราช น้องท่าใต้จันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาความสั่งสิบพันกีบสาธุ มาต่อมานางสมยาปทุมวันพร้อมด้วยครอบครัว
เดี๋ยวจะย่างลงไปเบิ่งด้านลุ่มนะท่านผู้ชม
มีจำนวนรวมต่างวัดวาศาสนาเรื่องแสนกีบพยาบาลอนุจันทบุรีสาธุ เอาต่อมาเท่าโบลิงไซยจักรพร้อมด้วยครอบครัว บ้านหก หัวหลวงเหนือนางดารุณ
ตัวนี้จะเป็นจุดีที่เพิ่นปล่อยปลาเนาะ
พรหมภักดีพยาบ้านหนองแตงเหนือ
จุดปล่อยปลา
มาโมทนาร่วมสร้างมีจิตใจใส่ศรัทธาปัจจัยร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างทั้งหมดทุกอย่างจำนวนเงินอยู่หาสิบพันกีบเอาซื้อได้ขาย
ที่ประชาชนเพิ่นบูชาเอาปลาแล้วมาปล่อยอยู่อยู่จุดนี้นะ ตัวนี้จะแม่นแม่น้ำคลองที่ว่าฟากเบื้องนั้นจะเป็น
ที่ ข้าข้าวขายก็ดี
จังหวัดหนองคายประเทศไทย
ขายเบอร์ขายล่างขายมีขายอย่างก็แล้วแต่ขายดิบขายดี ยสุญญะสุจนคนทุกข์คนโศกคนโรคคนภัยสาธารณะ เอาต่อมาเป็นลูกแก้วป่าพอครอบครัวครอบครัวบ้านหนองแตง หนองแตงเหนือโมทนาต่างวัดน้ำเด้อจำนวนเงินโลหะสิบพันกีบเอาฝากไว้ในใจ
ตัวนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นปล่อยปลานะ
ของบุญไม่ใช่บุญเก่าเขา
ท่านผู้ชม
บุญไม่เขามันเบิดไปน้ำเสมอพี่น้องหันใจออกเข่าก็เป็นเบิดละถ้าบอกหันออกไม่แค่เข่าเป็นเลื่อนไว้ละเบิดบุญเนาะ วันนี้เขาก็เออภาษาบ้านเขาเป็นตายเขาไม่ออกแน่นอนวันนี้บุญนี่ก็เบิดเนาะมันต้องมาเฮ็ดไว้จิตใจเขาดีขึ้นชีวิตจะยืนยาวก็จะได้สร้างบุญบารมีต่อไปเนี่ยเอาผู้ใดมาสร้างวัดว่าทำการสร้างบันไดสว่างสร้างพระประจำวันเกิดมา
ถือว่าประชาชนให้ความ ศรัทธาอยู่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนหลวงหลายเนาะบ่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลหรือ ชาวต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศเนาะ
สร้างของ
แต่ละแต่ละมื้อแต่ละวันประชาชนจะมากราบไหว้บ่ขาดเนาะ
คนทุกคนโศกสร้างกำแพงเป็นก่อป้องกันภัยไว้ ก็มาห่วมกันเด้อ อ่าผู้เล็กผู้น้อยน้อยหลายบ่ว่า แล้วแต่ศรัทธา
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านเทิงเนาะ
เพื่อ
ที่ว่าเพิ่นกราบไหว้ประชาชนกราบไหว้
เอ่อบุญคือความสุขใจเฮาเกิดจากจิตแน่นอนเราเคยบำเพ็ญบุญที่มีศีลเก่าเนี่ยมันก็โหมันจิตผ่องใสผิวพรรณยิ้มยิ้มเอิบมาเด้อ เป็นคนที่อิ่มบุญมาเออมันคนเฮาหนาบ่ซื่นนะเพราะนั่นเป็นคนที่มีความโกรธไหล เออเขาเจ้าเขาที่โกรธบ่เป็นนะไม่ออกคนนี้ มาใจให้เป็นเพื่อนกันแน่สุวรรณเนี่ย <laughs> ด่าเก่งอีกต่างหากที่ว่าเนาะ เออนี่เราเพิ่นเห็นเทียบกันว่าคนเคยหักษาศีลสิ่งที่งามได้เพิ่นว่าไว้ที่หน้าตางามผิวพรรณดีนิสัยก็ดี เออ โอ้ต่อต่อต่อธรรมดาเอาผู้ใดเอามาให้เนาะ โอ้ทานเงินมอบอีกหนึ่งแสนเอาขอซื้อแล้วขอซื้อได้อยู่แสนซองนะ
อันนี้เป็นวัดทงทาดเนาะอยู่บ้านห้อมไต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์
เออเอาเขียนซื้อแล้วจะเปิดนะ
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศด้านในอีกบัดนึง
อ่า จะได้อ่านให้เราเนี่ยโอ้เราทานอีกแสนนึงเอาสติงมาเลี้ยงอีกนี่เนาะเออพอพอน้องไงล่ะ โอ้ได้โซ่ก็เลยเอามาทานแสนหนึ่ง อ่าบัดจุ๊บมาบอกไปเนี่ยเขาก็บ่มีโซ่เดี๋ยวมาบอกไป
สวัสดีท่านผู้ชมอีกคนนึงเนาะ
อ่า
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ
ฝากไว้แถมให้มีสติงมาอีกอะไรเนี่ย
อยู่เขตอยู่วัดทงทาด
ห้าขวดพนโอ
เขตบ้านห้อมไต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
้ยสาธุเด้อผู้บาทบริษัทสั่งไม่ได้เป็นเกณฑ์
ให้ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดแห่งนี้ก็คือ
เออ โอ้ได้ล้านเงินว่าเอาให้โชคให้มัน
ความนับถือของทางด้านพญานาคเนาะ
เอาสิได้อะไรซื้อไปเรื่อยๆเด้อถ้าฟังพี่น้องเอาต่อมาครอบครัวนางน้อยอ่านางน้อยที่คนมาจัด
ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศบ่ เพราะว่าแต่ละมื้อจะมีประชาชนทั้งใกล้และไกลเนาะและและอยู่เขตต่างประเทศเพิ่นก็ให้ความ
บ้านดงโคนเราเมืองหาดทรายฟองนครหลวงโมทนาจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบสาธุ
ศรัทธาที่มาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดแห่งนี้เนาะ
อานางรัศมี รัศมีมาเนี่ยเอาโชคดีเด้อ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเลยเนาะ
รัศมีวันบุญพา เอ่อวงเนี่ยเนาะวนเนี่ยบอกพ่อแม่ครอบครัวโมทนาสาวพันกีบสาธุอาต่อมานางสุขสมัยบ้าน ห้วยแดงเมืองวสันโมทนาสาวพันกีบสาธุครอบครัว
ประชาชนแต่ละวันมาแม่นจำนวนหลวงหลายเนาะ
นางพวงพรทิพย์ หาตำรวจไทยเนี่ย ปานุมาศ คนอยู่บ้านน้อง เอ่ออยู่หนองคายเหมือนเนาะหนองคายหนองด้วงหนองคายเอาต่อมากระทั่งพรเพชรนางพุท
เดี๋ยวเขาจะย่างไปด้านหน้านะครับผู้ชมเนาะไปเบิ่งองค์ธาตุ
ธสอนปัจจุบันโพนสว่างเมืองเพชรบุรีโมทนาอยู่สาว
เก่าแก่อยู่วัดแห่งนี้เนาะองค์ธาตุ ที่อยู่หน้าด้านหน้าวัด
พันเกียรติตาโทเท้าหลาโคงนางอนง
นี่บรรยากาศภายในวัดที่ประชาชนเพิ่น เฮ็ดขันหมากเบ่งมาให้
บ้านวิไลใต้
ประชาชนที่ว่าให้ความศรัทธามาบูชาแล้วไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อเนาะ
และกนาง วิไลใต้บ้านบ้านนาทรายทองเมืองนาทรายทองสาธุ อ่าต่อมาก็ยังมีครอบครัวนางภูทันนันทวงศ์ดวงศรี อ่าท่านพรศักดิ์สุขสดใสวสันบ้านโพนสวบนโพนสวัสดิ์ใต้เมืองศรีโคตรตะบองกำแพงนครหลวง
อันนี้เป็นจะเป็นแหล่งอาหารที่ว่า มาอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเนาะ ที่ต้องการ
โมทนาร่วมสร้างวัดอีกห้าสิบพันกีบสาธุ
อาหาร
นางสุขสมัยพรหมมีไซพร้อมด้วยครอบครัว มีปัจจัยเป็นเจ้าภาพสร้างน้ำเด้อมีชื่อมีเสียงอยู่บ้าน หาดทรายขาวเมืองหาดทรายฟองอะไรเราโมทนาร่วมสร้างก็ได้เป็นจำนวนเงินสาธุ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเลาะไปด้านหน้าเนาะ ไป ไหว้องค์ธาตุเจดีย์ใหญ่อยู่ทางหน้าด้านหน้าวัด
ครอบครัวนาง
เจ้าพาท่านผู้ชมไป เบิ่งเจดีย์ใหญ่อยู่ทางด้านหน้าวัดเนาะ เจดีย์ใหญ่ทางด้านหน้าวัด ตัวนี้จะเป็นองค์เจดีย์ใหญ่เนาะทางด้านหน้าวัดที่เขาเข้ามาจะเห็นเลยเนาะเจดีย์ใหญ่ ที่ในองค์เจดีย์ใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะประชาชนให้ความสนใจมากราบไหว้สักการะบูชาอยู่ เดี๋ยวจะเบิ่งด้านข้างเนาะครับ ถือว่า สวยสดงดงามหลายเนาะองค์พระเจดีย์ใหญ่อยู่ทางด้านหน้าวัด เอาท่านผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศอยู่วัดทงทาดเนาะ เขตบ้านหอมใต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ ถือว่าประชาชนให้ความศรัทธาเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะทั้งภายในและต่างประเทศ ประชาชนอยู่ใกล้และไกลเนาะนี่ประชาชนเพิ่นมากราบไหว้ ถือว่าหลายเนาะ เอาขอบใจนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆ นะ อย่าลืมกดแชร์หมู่ผู้หูนำเนาะ ประชาชนใดท่านใดสนใจหรือว่าศรัทธาในองค์ พญานาคกมากราบไหว้ได้เนาะที่วัดทงทาด เขตบ้านหอมใต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์เส้นทางมาก็สะดวกสบายเนาะ เพราะว่าเส้นทางหากันแล้ว เพิ่นปูคอนกรีตครั้งแน่ออกจาก วงเวียนค่ายเจเนโมออกมาเส้นโบโอเนาะ มาตามเส้นคอนกรีตที่มัน ทางใหม่นี่
นางแกนตาพ่อแม่ครอบครัวได้เขียนจำนวนมาก็ได้บุญ
เอาขอบใจนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะ
ตามต่อมาจาก